ต่อไปก็เป็นชาวลัคนาราศีธนู นะลัคนาราศีธนู ดาวเกตดาวบุญย้ายตรงนี้ส่งผลอย่างไร ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีธนูนะครับมีโอกาสที่จะได้ เดินทางไปยังสถานที่แปลกๆนะครับหรือว่าได้ไปทำบุญสุนทาน นะครับทำบุญแล้วเฮงทำบุญแล้วปังโชคดีมีลาภสักการะจากสิ่งที่มองไม่เห็นตัว นะนะครับนะครับหรือว่าได้ศึกษาหาวิชาความรู้ในศาสตร์แปลกๆใหม่ๆนะแต่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นที่น่าอิจฉาก็จะมีเหมือนกับคนที่คอยแซะคอยเอาเราไปพูดในแง่ลบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจริงอะฮะแล้วมันเอาเราไปพูดอะไรอย่างเงี้ยก็มีความเป็นไปได้แต่ช่างมันเถอะ อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะฮะแต่ภาพโดยรวมๆแล้วดาวเกตกับดาวมฤตยูที่